มันมีบาง mindset ที่กำลังดึงเราให้ถอยหลังแบบไม่รู้ตัว แต่ถ้าเรารู้ทัน mindset เหล่านั้นอะเราจะเปลี่ยนมันทันไหม วันนี้เราเลยอยากมาลองแชร์ 5 mindset ที่เคยดึงเราเอาไว้ แต่ตอนนี้เราไม่เชื่อมันแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วในช่องของ Rodjeep เมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไมมีช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตอะที่เรารู้สึกเหมือนเราติด จนพอย้อนกลับไปมองอดีตอะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเราขี้เกียจหรือเพราะว่าเราไม่มีโอกาส แต่เพราะว่ามีความคิดบางอย่างที่ดึงเราไว้โดยไม่รู้ตัว พอเราเริ่มเปลี่ยนความคิดนั้นทีละข้อเปลี่ยน mindset ทีละข้อ ชีวิตเรามันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น วันนี้เราจะมาดู 5 mindset นั้นกัน mindset ที่ 1 เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้ ความจริงแล้วคำว่าพรุ่งนี้มันคือคำโกหกที่เราให้กับตัวเอง สิ่งที่มันสำคัญมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าเราจะเริ่มมันพรุ่งนี้ เราต้องเริ่มมันวันนี้เลย ทุกวันที่เราผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ มันเหมือนบอกสมองว่าสิ่งนี้มันไม่สำคัญพอที่เราจะเริ่ม และสุดท้ายเราก็ไม่เคยที่จะทำมันเลย เราก็บอกพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆ มันมี quote หนึ่งที่เราชอบมากคือ the cost of procrastination is the life you could have lived ราคาของการผัดวันประกันพรุ่งอ่ะคือชีวิตที่เราควรจะมีอ่ะถ้าเราไม่ทำเลยอ่ะชีวิตที่เราจะมีหรือชีวิตที่เราอยากมีมันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย เราอยู่กับที่เราแค่คิดอยู่ในหัว เราไม่เคยลงมือที่จะทำฉะนั้นอย่าทำวันพรุ่งนี้ทำวันนี้เลย การที่จะไปออกกำลังกาย เราจะบอกว่าอุ้ยอย่าเริ่มวันพรุ่งนี้ ทุกคนไม่ต้องเริ่มวันพรุ่งนี้เริ่มวันนี้เลย บอกตัวเองว่าวันนี้จะ squat 10 ครั้งเอาตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้อะไรที่ทำได้ทำไปก่อน อย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้ ลองคิดถึงเป้าหมายที่เราอยากทำอ่ะมันมีอะไรบ้างไหมที่สามารถทำได้เลยวันนี้ตอนนี้เราก็เริ่มทำสิ่งนั้นก่อน มันเหมือนเป็นการ kick start ให้เราเริ่มทำจริง ๆ ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้อะไรที่เราอยากได้เลย ถ้าเราไม่เริ่มทำ mindset ที่ 2 เราต้องรอให้เราพร้อมก่อนถึงจะเริ่มทำได้ ความจริงแล้วความพร้อมมันมาหลังจากที่เราเริ่มต้น ไม่ใช่มาก่อนหน้าที่เราจะเริ่มต้น เราต้องเริ่มต้นแบบที่เราไม่พร้อมอะถูกต้องแล้ว เราต้องเริ่มตอนที่เรายังไม่พร้อม เราจะได้ปรับเปลี่ยน เราจะได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว การที่เราทำมันไปก่อนถึงแม้มันจะยังไม่ดีอะแต่เราทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตอนนั้นทำได้อะกระบวนการเรียนรู้ช่วงนั้นมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก เราจะปรับตัวได้เร็วมาก เราจะเก่งขึ้นได้เร็วมาก ฉะนั้นทุกคนเริ่มตอนที่เรายังไม่พร้อมนี่แหละ ถ้าเราพร้อมแล้วเราเริ่มอะเป็นการเริ่มที่ช้าเกินไป ถ้าเราไม่อายกับสินค้าแรกที่เราออกไป แสดงว่าเราออกมันช้าเกินไป ถ้าเราอยากขายของออนไลน์ไม่ต้องรอให้เราจะมีกล้องก่อน ไม่ต้องรอให้เรามีแบบของทุกอย่างอุปกรณ์ไลฟ์ เราใช้มือถือถ่ายแทนวันนี้ได้เลยทำอะไรก็ตามที่สามารถทำได้วันนี้เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราจะเริ่มขายของ ไม่ใช่การที่จะเริ่มแบบสมบูรณ์แบบ ถ้าเราอยากทำอะไรให้เริ่มไปก่อนเลย ภารกิจของเราคือการเริ่มไม่ใช่การที่จะทำให้มันสมบูรณ์แบบ ต่อมา mindset ที่ 3 ความสุขขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ความจริงแล้วอ่ะความสุขเป็นทักษะที่สามารถสร้างขึ้นได้จากภายใน ถ้าใจเรานิ่งพอเราฝึก mindset ของเรามากพอชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบแบบที่เราใช้อยู่ตอนนี้เราก็มีความสุขได้ เราสามารถมีความสุขได้ ไม่ว่าจะสถานการณ์ชีวิตของเราจะเป็นแบบไหน เรามีความสุขได้ตลอด ความสุขคือ choice ทุกคน ความสุขเป็นตัวเลือกว่าเราจะเลือกมันไหม เราจะเลือกให้ตัวเองมีความสุขไหม ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของภายนอก ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องมีสิ่งนี้ก่อนเราถึงจะมีความสุขได้ เราเรียนรู้เรื่องนี้ตอนที่แบบว่ามันเป็นหน้าฝนช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้เจอแสงแดดมาแล้วมากกว่า1อาทิตย์แล้วเรารู้สึกหม่นหมองมาก เราบอกกับตัวเองว่าถ้าวันพรุ่งนี้แดดออก เราจะมีความสุขมากขึ้น เราจะรู้สึกสดใสมากขึ้น เราจะมี motivation มากขึ้น แต่สุดท้ายวันต่อมาแดดมันออกจริงนะ แต่เรารู้สึกเหมือนเดิมเลย เรายังรู้สึกหม่นหมองเหมือนเดิม ทั้งที่แดดก็ออกแล้ว และแดดออกเยอะมากด้วย มันเป็นเรื่องที่สอนเราเลยนะว่าความสุขมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกจริงๆอะเราเลือกที่จะมีความสุขในวันที่เรารู้สึกไม่มีความสุขหรือเปล่า สิ่งของภายนอกมันไม่มีทางที่จะมา fulfill หรือ satisfy เราได้ ถ้าเราไม่เลือกที่จะมีความสุขจากข้างในก่อน ถ้าความสุขมันไม่ได้เกิดจากข้างในนะ ไม่ว่าเราจะมีสิ่งของภายนอกเยอะแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าเราจะได้ทุกอย่างที่อยู่ในโลกอะเราจะไม่มีความสุข เพราะความสุขนั้นมันไม่ได้เกิดมาจากข้างในจริงๆ ฉะนั้นตัวอย่างของเรื่องนี้สมมุติว่าเราบอกตัวเองว่าเราจะมีความสุขถ้าเราได้ไปเที่ยว แต่อย่างที่บอกความสุขมันสามารถหาได้ตอนนี้เลย เราสามารถเลือกที่จะมีความสุขได้ตอนนี้เลย ลองไปเดินสวนสาธารณะไหม ลองฟังเพลงที่เราชอบ หรือลองแบบกินกาแฟตอนเช้า กินมัทฉะตอนเช้าทำอะไรก็ได้ที่มันเล็กๆอะแล้วเรามีความสุข ให้เราเริ่มหาความสุขง่ายๆในชีวิตของเราก่อน เราถึงจะมีความสุขตลอดไปได้ เราไม่สามารถที่จะมาหวังพึ่งสิ่งของภายนอกเพื่อทำให้เรามีความสุข เพราะความจริงโอเค มันอาจจะมีความสุขได้แหละ แต่มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ มันจะอยู่ได้ไม่นาน แล้วเราจะรู้สึกว่ามันกลวงในใจอะมันไม่ fulfill หัวใจของเราจริงๆ การซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะทุกคนมันสามารถมีความสุขได้ไม่กี่วันหรอก แล้วเราก็ไม่สนใจมันละ กระเป๋านั้นเดี๋ยวมันก็ไปอยู่ในตู้ของเรา แล้วเราก็ไม่ได้มีความสุขที่จะมีมันอีกแล้ว เพราะมันคือสิ่งของภายนอก มันไม่ได้เกิดจากข้างในของเรา mindset นี้คือความสุขเป็น choice เราสามารถเลือกที่จะมีความสุขได้ตอนนี้เลย mindset ที่ 4 ต้องเป็นคนในแบบที่คนอื่นคาดหวังเราถึงจะมีคุณค่า ความจริงแล้วคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่น คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำให้ใครพอใจแค่ไหน คุณค่าของเราคือเรามองตัวเอง และเราทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่แล้ว แค่เราอะมองเห็นมันหรือเปล่า เราเอาคุณค่าของเราไปผูกติดกับคนอื่นหรือเปล่า หรือเรามองเห็นตัวเราที่เป็นตัวเราจริง ๆ ทุกคนเรารู้สึกว่าการเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่อะมันเป็นอิสระเป็นการที่เรารู้สึกไม่ถูกควบคุมอีกต่อไป และมันเป็นช่วงที่เรามีพลังมากที่สุดด้วย เพราะเรากลับมาเป็นตัวเองอย่างเต็มที่รากของเรามันแข็งแรงมาก เพราะเราอะหยั่งรากไปที่ตัวตนของเราได้จริง ๆ เราไม่ได้เอากรอบของคนอื่นมาตั้งค่าให้กับตัวเอง เราไม่ได้มองโลกผ่านเลนของสังคมที่มอง เรามองโลกผ่านตัวตนของเรา มันจะทำให้เราแบบรู้สึกมีความสุขมีอิสระมากที่สุด การที่เราแบบไม่เอาคุณค่าของเราอะไปยึดติดกับคนอื่น มันจะทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระมากๆ เพราะเราสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ แล้วการที่แบบเราเป็นตัวของตัวเองแล้วมีคนมารักเราอะเราก็จะรู้สึกมั่นคงกับตัวเองมากขึ้นไปอีก เพราะว่าการที่คนอื่นมารักเราโดยที่เราเป็นเราอะเราไม่ต้องแข่งกับใครเลย เพราะเรามีคนเดียว แต่ถ้าเราพยายามเป็นคนอื่น พยายามทำในแบบที่คนอื่นอยากให้เราเป็น แล้วเราเป็นอย่างนั้นจริง ๆ คนอื่นมารักเราเพราะเราเป็นคนอย่างนั้น เราก็จะรู้สึกว่าเราต้องแข่งขันตลอดเวลา เพราะเรากำลังแข่งกับความเป็นคนอื่น เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆอะฉะนั้นกลับมาเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด แต่ต้องพยายามเป็น the best version of ourselves ในทุกวันด้วยนะ อย่างเช่นการเลือกอาชีพ เราเลือกทำงานนี้เพราะเราคิดว่าคนอื่นจะมองเราว่ามั่นคง จะมองว่าเรามีเกียรติในสังคม อันเนี้ยมันคือการโฟกัสที่คนอื่นหมดเลย แต่ถ้าเราเลือกงานที่เราสนใจจริงๆล่ะ งานที่คนอื่นไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเกียรติในสังคมขนาดนั้น แงานที่ไม่ได้ตรงความคาดหวังของใครแต่ชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นนะเราจะรู้สึกแข็งแรงกับตัวเองมากขึ้นเราจะรู้สึกมั่นคงในใจของตัวเองมากขึ้นเราจะรู้สึก respect ตัวเองที่สามารถเลือกได้ว่าจะทำตามในเส้นทางของตัวเองเราจะเอาแบบไหนเราจะให้คนอื่นรู้สึกดีกับเราหรือเราจะรู้สึกดีกับตัวเองมันเป็นทางเลือกที่สำหรับเราเราเลือกง่ายมากเราขอเลือกตัวเองอยู่แล้วแล้วคำโกหกที่บอกว่าเราจะมีคุณค่าได้ถ้าคนอื่นมองว่าเรามีคุณค่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเป็น mindset ที่ผิดแล้วดึงให้เราอยู่กับที่ mindset สุดท้าย mindset ที่ 5 มันสายเกินไปแล้วความจริงแล้วมันไม่มีคำว่าสายถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่คนที่อายุ 30 เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่สำเร็จก็ตั้งเยอะเราก็เป็นหนึ่งคนในนั้นได้เหมือนกันมันไม่มีคำว่าสายเลยคนที่อายุ 50 เขียนหนังสือครั้งแรกก็ยังมีเราก็เป็นคนคนนั้นได้มันไม่มีคำว่าสายคำว่าสายเนี่ยมันเป็น mindset นะทุกคนถ้าเราปรับ mindset ตรงนั้นได้อะเราจะมองโลกว่ามันมี possibility ที่เยอะมากเลยอะมันมีความเป็นไปได้มันมีความหวังมันมีสิ่งที่เราสามารถไปเติมเต็มได้เพราะคำว่าสายมันคือ mindset ที่เราต้องแก้ตอนที่เราเด็กๆอะเราไม่เคยมีความฝันที่มันใหญ่เลยเพราะผู้ใหญ่ชอบมาบอกเราว่าอย่าฝันเกินตัวเอาจริงนะตอนนั้นเราโกรธมากแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่พร้อมจริงๆเรายังไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เรายังไม่รู้จักศักยภาพของตัวเองเพราะเรามัวแต่อยู่ในกะลาที่แบบสังคมมาครอบเอาไว้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายมากที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งจะบอกเด็กว่าเขาทำไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เราเกลียดที่สุดในความเป็นผู้ใหญ่เลยทุกคนเชื่อไหมเขาแค่เห็นว่าตัวเองทำไม่ได้เขาเลยคิดว่าคนอื่นจะทำไม่ได้เหมือนกันแต่ความจริงแล้วอะทุกอย่างมันเป็นไปได้เราต้องโฟกัสที่ตัวเองไม่ใช่คนอื่นมันไม่มีอะไรที่สายไปเลยสำหรับชีวิตของเราแล้วพอเราออกมาจากกะลาของเราได้เรามองโลกได้ชัดเจนมากขึ้นเราเห็นตัวเองได้มากขึ้นเราเห็นศักยภาพของเราได้มากขึ้นช่วงนั้นคือแบบเราไม่ฟังใครละเราฟังตัวเองเราเห็นโลกในแบบที่เราเห็นแล้วโลกที่เราเห็นอะความเป็นไปได้ที่เรารู้สึกอะบางคนมันแบบมันไม่เห็นสิ่งนั้นจริงๆอะและเราไม่สามารถบังคับให้ใครเห็นได้ด้วยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราทำได้มันไม่มีคำว่าสายเราสามารถทำอะไรที่มันแหวกขนบธรรมเนียมประเพณีทุกอย่างได้หมดเลยแล้วเราทำเราเลือกที่จะทำเพราะเราคิดว่ามันไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับเราแล้วการตัดสินใจนั้นอะมันพาเราไปสำรวจหลายเส้นทางมากการเริ่มต้นตรงนั้นอะมันทำให้เราได้มาใช้ชีวิตตอนนี้ใช้ชีวิตในปัจจุบันที่เรารู้สึกมีความสุขที่สุดเป็นชีวิตที่เราไม่อยากสูญเสียมันไปแล้วอะเพราะเรารู้สึกว่านี่แหละคือชีวิตในฝันของเราเพราะว่าชีวิตในฝันอะมันไม่ได้เกิดจากว่าเรามีทุกอย่างที่เราอยากได้ชีวิตในฝันของเรามันคือการได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระเราสามารถเลือกทำอะไรก็ได้วันนี้เราอยากจะสมัครงานก็ได้เราอยากจะลาออกก็ได้อันนี้แหละคือชีวิตที่เราอยากมีซึ่งชีวิตในฝันมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคนแต่ทุกคนสามารถทำได้ถ้าเชื่อว่าเราทำได้มันไม่มีอะไรที่สายเกินไปสำหรับทุกคนแล้วถ้าทุกคนเพิ่งเริ่มเห็นศักยภาพของตัวเองเพิ่งเห็นแบบ possibility ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตอะทุกคนก็สามารถเริ่มใหม่ตอนนี้ได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม40 50 60แล้วมันยังไงอะเรายังมีลมหายใจอยู่นะเรายังมีชีวิตที่จะทำได้อยู่นะแต่ถ้าเราพอใจในชีวิตปัจจุบันของเราแล้วก็ดีเลยแสดงว่าเราใช้ชีวิตได้อย่างดีแล้วแต่ถ้าเรายังไม่พอใจแล้วอยากเปลี่ยนแปลงอะตอนนี้มันคือเวลาที่เราสามารถทำได้เรายังมีชีวิตอยู่ทุกคน มันสายเกินไปได้ยังไงอะเรายังมีชีวิตอยู่นะ อันนี้เป็น mindset ที่แบบถ้าทุกคนเปลี่ยนได้นะ ทุกคนจะไปได้ไกลมาก เราสามารถเริ่มอะไรตอนไหนก็ได้ แล้วอย่างที่บอกว่ามันไม่มีอะไรที่สายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะแบบเปลี่ยนชีวิตของตัวเองในทุก ๆ ด้านเลยวันนี้ สามารถใช้ combo set ที่ชื่อว่า Dream Up ของเราได้ ในเซตเนี้ยมันจะประกอบด้วย 4 เล่มด้วยกัน มีสมุดบันทึก มี workbook มีหนังสือ อย่างอันแรก Dream Journal เป็นการเปลี่ยนความคิดจากข้างใน เป็นการพัฒนาตัวเองจากข้างในสู่ข้างนอก แล้วเป็นเล่มที่หนักมากด้วย ทุกคนจะได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงจากเล่มนี้นี่แหละ Level Up อันนี้เป็นหนังสือที่สามารถช่วยให้เราวางระบบในชีวิตของเราได้ ช่วยพัฒนาชีวิต 8 ด้านของเรา เป็นสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนแล้วเอามาแชร์เป็นหนังสือ Live the Dream เป็น journal เหมือนกัน เป็น journal ที่คล้ายกับ Dream Journal แต่ Live the Dream จะทำได้ในระยะที่ยาวกว่า เป็น journal ที่จะช่วยรักษาชีวิตที่เราเพิ่งสร้างไว้ให้มันอยู่คงที่ได้นาน ส่วนอันสุดท้าย Confidence Unlock เพราะความมั่นใจมันเป็นรากฐานของการทำทุกอย่าง แล้ว Confidence Unlock อ่ะมันเป็น workbook ที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างความมั่นใจของเราได้ โดยหยั่งรากจากตัวตนของเราไม่ใช่ความคิดของคนภายนอกสี่เล่มนี้รวมกันถ้าทุกคนทำเสร็จจริงๆ ถ้าทุกคนทำมันจบจริงๆอ่ะมันจะวางรากฐานชีวิตทุกคนให้ดีมาก เป็นชีวิตที่คุณออกแบบเอง เพราะไม่มีทางที่เราจะมาบอกทุกคนว่าต้องใช้ชีวิตยังไง แล้วทุกคนใช้ชีวิตไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ชีวิตในฝันของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นสี่เล่มเนี้ยมันแค่วางระบบทุกคนอ่ะจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเลย สามารถซื้อได้ที่ Google Form หรือไม่ก็เว็บไซต์ได้ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาใช้เวลาร่วมกัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย